วัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์ค่ะ
ครับชื่ออ้นนะครับเป็นเจ้าของร้านกุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยครับผม
ครับผมจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่เราอยากกินมากๆ อยากกินอาหารสไตล์เนี้ยค่ะ พอดีเรามีโอกาสได้ไปที่อเมริกามาค่ะ แล้วได้ลองกินอาหาร seafood ที่คลุกกับซอสแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนั้นอะเมืองไทยไม่มีอาหารสไตล์นี้เลยค่ะ จะมีแต่แบบปิ้งย่างเนาะกุ้งปิ้งกุ้งย่างทะเลเผาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยสไตล์เนี้ยแล้วรสชาติแบบเนี้ยคนไทยน่าจะได้ลองนะ
ใช่ครับ
ในเมืองไทยเราก็จะชินกับสมมุติว่ากินอาหารทะเลก็จะมีปูผัดผงกะหรี่เนาะใช่ไหมคะหรือไม่ก็ผัดพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับ seafood boiling ที่เราไปกินที่อเมริกาค่ะ ความรู้สึกมันคนละเรื่องกันเลยว่า
ด้วย taste รสชาตินะครับมันจะเป็นแคลิฟอร์เนียสไตล์คือมันจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศแรงๆแต่ว่ามีความเข้มข้นที่แบบพอกินตัดกับ seafood หวานๆด้วยด้วยเนื้อกุ้งด้วยเนื้อหอยบ้านเราครับมันมีรสชาติมันมีความสดมันอยู่แล้วตัดกับตรงเนี้ยมันจะหวานกลมกล่อมกำลังดีครับ
ใช่ ต้องบอกอาหารประเภทนี้ค่ะ เรียกว่า boiling seafood คือ seafood ต้ม ต้องบอกอย่างนี้เลยที่อเมริกาเรียกกันแบบนี้เลยค่ะ search ใน worldwide เลยก็คือ boiling seafood เอาที่อเมริกาจะเป็นพวก crayfish ปูอลาสก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีซอสหลายแบบ เป็นเลมอน เป็นนู่นนั่นนี่ มีหลากหลายร้านหลายหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ มันเหมือนเป็นการเขาเรียกเหมือนกันเป็นการดึงประสบการณ์ การกินอาหารทะเลของคนต่างชาติอะค่ะ เหมือนเขาเป็น family มารวมกันกินบนเรือประมง ไปเป็น pearl ไปท่าเรือเราไปเห็นมาแล้วแบบมันสนุกมันดูดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยตัว main หลักของเราเลยจริงๆ คือตัวซอสเนอะต้องบอกว่าตัว
ตัวซอส
ตัวตัวที่เด่นของเราเลยอะค่ะคือตัวซอส original เนี่ยแหละชื่อแบงแบงซอสอันนี้คือชื่อที่เราคิด <laughs> คิดไปว่าโอเคแทนแทนตัวเลือกนี้นะ แต่ตัววัตถุดิบ raw mat อะค่ะ ของเราจะมีกุ้งค่ะ กุ้งขาว กุ้งแม่น้ำหอยตลับ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ มีปลาหมึกมีปูม้าหกตัวนี้เป็นตัวที่เราคัดแล้วว่ากินกับซอสตัวนี้เราเข้ากันที่สุดค่ะซึ่งจริงๆที่ต่างประเทศอะค่ะกุ้งขาวเขาก็คือบ้านเราของทะเลดีมาก
บ้านบ้านเราจะเป็นของสดถ้าเป็นต่างชาติเขาก็จะเป็นการนำเข้าอาหารทะเลมันจะเป็น
ใช่
freeze ทั้งหมดเลยครับของบ้านเรามันดีตรงที่ว่าของเรามันเป็นของสดมาเลยทุกวันทุกอย่าง
ใช่ มันมีเลี้ยงด้วยมีอะไรด้วยเนาะ ด้วยความจริงใจที่เราทำร้านอาหารมาตลอด เก้า ปีเนี้ยค่ะเรารู้สึกว่าความว่ากุ้งกุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยมันเหมือนเป็นการให้ความเชื่อมั่นลูกค้ามากกว่า ว่าเอ้ยเราอะให้สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เรามีกับลูกค้าจริงๆนะอะไรเงี้ยค่ะเก้าปีเนี้ยถ้าใครจะรู้เรื่องกุ้งถังในประเทศไทยมากกว่าเราเนี่ยเรามั่นใจว่าไม่น่าจะมีเป็นเพราะว่าเราเรียนรู้กับลูกค้า learning กันมาด้วยค่ะเพราะว่ามันไม่มันไม่เหมือนอาหารประเภทข้าวมันไก่อยู่ดีๆมันกลายเป็นอาหารประเภทหนึ่งขึ้นมาจากแค่เป็นร้านร้านอาหารเล็กๆที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเกียรติกับพวกเราสองคนมากแล้วการที่แบบมีร้านใหม่ๆขึ้นมามันก็ยิ่งทำให้แบบเรายิ่งต้องทำงานหนักขึ้นนะคะเพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้ายังนึกถึงเราอยู่นะรสชาติมาตรฐานคุณภาพเราพยายามคงให้เหมือนกับวันแรกแต่ไม่ได้แบบเรามีการพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะค่ะถึงจะเจอสถานการณ์โควิดเปิดสาขาไปปิดไป สถานที่ที่ลูกค้ากลับมาก็ยังต้องเหมือนเดิมใช่เราก็ยังคงเรื่องนี้ไว้ค่ะ อย่างที่สองเป็นเรื่อง branding ค่ะ เรามีการทำ branding อยู่ตลอดเวลา พยายามพัฒนาถึงเราจะเป็นแบบ เอส เอ็ม อี เล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ให้ลูกค้าแบบเข้ามาถึงแล้วก็โอเค มีอุปกรณ์ มีกระดาษ มีผ้ากันเปื้อนสนุกจังเลยมาแล้วเอ้ยได้ประสบการณ์นะ ถ่ายรูปโชว์กันได้ รสชาติทานแล้วคุ้มราคากำแบงค์ร้อยสองใบมาเนี่ยกินกุ้งถังได้แล้ว ชุดแรกจริงๆ เรามีสตาร์ทเซตเล็กค่ะ ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แต่ถ้าเป็นกุ้งถังเซตเล็กสุดจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะใช่มีของทานเล่นเนี่ยค่ะ ก็สตาร์ท ห้าสิบห้า บาท เป็นราคาที่จับต้องได้ แต่เราทำสดใหม่ทุกๆชุดค่ะ
ตอนนี้มีห้าสาขาครับมีสาขาที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราสาขาบรรทัดทองแล้วก็ตลาดนัดรถไฟเนี่ยจะมีสองโซนครับมีด้านในกับด้านนอกแล้วก็ที่มอธรรมศาสตร์รังสิต
เป็นตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ
ตลาดไฟศรีนครินทร์
ค่ะ ถ้าสำหรับวันนี้สิ่งที่อยากบอกกับคนที่อยากเริ่มทำธุรกิจ คือบอกก่อนเลยอย่างแรกใจค่ะ คือถ้าสมมุติอยากทำลงมือทำเลยค่ะ แต่ด้วยชุดข้อมูลที่เดี๋ยวนี้มีเยอะมาก ก็อยากให้หาข้อมูลเพื่อป้องกันความเสี่ยง คราวนี้ก็จะสามารถพอได้เริ่มเริ่ม day one นะคะ เหมือนกับถ้าเราไม่กล้าที่จะลงมือทำมันก็ไม่ได้ทำสักที แต่ว่าก็ต้องอยู่ในกรอบความเสี่ยงที่เรารับได้อะเพราะเดี๋ยวนี้ธุรกิจมันก็ปัจจัยที่ทำให้แบบไปต่อไม่ได้มันเยอะ ไม่ได้เกิดจากว่าเราไม่ถนัด ไม่ได้เกิดจากว่าเราไม่เก่ง แต่มันก็ไม่ได้เกิดจากว่าแบบเราไม่พยายามอะค่ะ ทุกคนพยายามทำธุรกิจกัน แต่ปัจจัยภายนอกมันเยอะเหลือเกิน
ระหว่างทางที่แบบเราจะคงคุณภาพเราจะคงลูกค้าของเราอ่ะให้ได้ไปตลอดอย่างเงี้ยยังไงมากกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องรักษาคุณภาพรักษาลูกค้ารักษาทุกอย่างให้มันแบบให้มันโกรทขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ด้วยครับ
ถ้าสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เรายังต้องพัฒนาอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราต้องการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ มันไม่สามารถหยุดนิ่งได้เหมือนแบบลูกค้าเดินเข้ามาหนึ่งคน ความต้องการลูกค้าก็ไม่เหมือนกัน คนที่สองเดินเข้ามาก็เป็นอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากรู้ที่สุดก็คือเนี่ยค่ะ ความต้องการของลูกค้าเพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงให้แบรนด์มันตอบตอบโจทย์เขามากที่สุดค่ะ ก็สำหรับเทปนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าโชคดีมากที่ใกล้จะครบ สิบ ปีของเรานะคะ ก็อยากที่จะขอบคุณค่ะขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณลูกค้าทุกคน
ที่ให้ความสนับสนุนกุ้งถังมานะคะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็จริงๆเราเคยเปิดต่างจังหวัดด้วยค่ะ สิบสาม จังหวัดที่เราเปิดไปลูกค้าทุกคนนะคะ ก็แบบขอบคุณมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือบรรดานักรีวิวนะคะ ดาราหรือไม่ก็เป็นตามช่องต่างๆ ที่ได้ให้เกียรติมารีวิวที่ร้านกุ้งถังนะคะต้องบอกว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลูกค้าได้เปิดใจมาลองกุ้งถังด้วยค่ะ
เป็นเกียรติมากเลยก็คือจะมีน้องลิซ่าครับเคยเคยมาทานอันนี้จะเป็นสาขาเก่าที่เจเจกีนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ มีน้องแบมแบมน้องแบมแบมมี
ล่าสุดถ้าจะ แบมแบมก็มา ซออิงกลุ่ม
ใช่ซออินกู
ซอ
กุ้งถัง
ครับผม
พี่รู้จักเจ้าของร้าน
อ๋อจริงเหรอครับผมโอเคได้
จริง เออชื่อคุณกิฟต์
ได้
เดี๋ยวพี่พาไปกิน
กุ๊กกิ๊บโอเคครับผม
กุ้งถัง
ที่รักของพวกเราเลยพี่หนุ่มพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยพี่หนุ่มกรรชัยก็ให้การสนับสนุนที่ร้านมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ ต้องบอกพี่พี่หนุ่มให้เกียรติมาถ่ายที่ร้านแต่เราเด็กๆเลยค่ะเป็นเทปแรกๆเลยค่ะเป็นรายการพี่หนุ่มตอนนั้นเป็นรายการชื่อ
ยองยองเหลา
เออตอนนั้นใช่
ยองยองเหลาตั้งแต่รายการเก่าครับ
พี่เคยกินกุ้งถังไหมพี่รู้จักกุ้งถังไหมก่อนดีกว่า
รู้จัก
พี่ต้องรู้จักกุ้งถังสิ ไม่รู้จัก ผมพาพี่ไปกินดีกว่า พี่กล้าไปตรงนี้แหละ
ไป
ค่ะแล้วพอพี่หนุ่มถ่ายไปแล้วก็มีโอกาสได้แบบสั่งกลับบ้านมาสั่งกุ้งถังไปทานที่บ้านบ้างแล้วก็พี่หนุ่มให้เกียรติมากๆในการพูดถึงในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ก็สำหรับใครที่อยากลองทานกุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยนะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะก็สำหรับเบอร์โทรนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่
ไปแล้ว
ศูนย์ แปด หก ค่ะ เจ็ด หก หนึ่ง ห้า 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 แปด นะคะแล้วก็ตามช่องทางโซเชียลต่างๆ Facebook ไอ จี ไลน์ นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกใจด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ